สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 22 นะครับสำหรับเยอรมันเด่นมา 2 วันติดเนาะเมื่อคืนนี้ ก็เสียดายเหมือนกันครับ แต้มเดียวมี 50 มา 40 นะครับ เมื่อวาน0หลักมาบนล่างนะ0หลักหน่วยมาบนล่าง ก็เด้งไปรูด0นะครับ ขาเจาะต้องขออภัยครับลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันนะครับ เยอรมันเปิดที่ลบครับ 22614 ครับ 22614 วันนี้เด่นสุด 8 ครับ 8228 หน้ามีหน้ามาครับ ที่เล็งไว้อีกชุดนึงคือ 0 ท้าย 0 บนล่างนะ ถ้ามาท้าย 0 บนล่างขออภัยแล้วกัน ชอบ 8 มากกว่า 0 นิดนึงครับ ก็จะเป็น 08 32 ท่านใดชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม 3802 18 28 100มา2ครับ208 238 218 228 288 232 233 202 200 ครับสำหรับเยอรมันจะปิดที่ประมาณ 4 ทุ่ม 50 ครับประมาณนั้นก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับ 3 รัฐนะครับ เดี๋ยวเจอกันทีดาวโจนส์ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ แล้วก็ขอให้สมหวังขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนวันนี้ค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับผม